สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ค่อนข้างจะตื่นสายนิดนึงพี่น้อง <laughs> เจ็ดโมง <coughs> เจ็ดโมงแล้วทุกคน ตะเว็นกำลังโผล่ขึ้นนี่แหละพี่น้อง ตื่นสายพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนนี้บ่าวเอื้อจัดการสระดินบริเวณในบ้านเนาะพี่น้อง จนดึกพี่น้อง ประมาณสี่ทุ่มปลายๆเนาะ บ่าวเอื้อก็เลยจึงได้มานอนแล้วก็เพลียด้วยพี่น้อง เมื่อย <laughs> อย่างที่ เอฟ ซี เพิ่นอั่นคอมเมนต์มาเนาะว่า เออ บ่าวเอื้อก็วันนี้ก็น่าจะนอนอย่างสบายหลับปุ๋ยเพิ่นว่า แม่นอยู่พี่น้อง หลับปุ๋ยจริงๆ หลับแบบแทบบ่อยากลุกอะ เออ ปวดกระโตเลย ไป สิมาเบิ่งอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เจ้าของสระเมื่อคืนนี้พี่น้อง สระตั้งแต่ คือบริเวณทางด้านนี้นะยังบ่ทันได้สระเด้พี่น้อง คือเราจะต้องเก็บเนี่ยชิ้นส่วนตรงเนี้ยออก ออกมาไว้ทางนี้เพราะตอนนี้มันลุกเนาะ นี่คือบ่าวเอื้อสระเมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เริ่มเป็นสัดเป็นส่วนแล้วล่ะ ได้อยู่ประมาณสองห้อง ถ้าสองห้องปลายๆเนาะ เด้เริ่มสระมันเป็นอันนี้ ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย เด้นะ มันก็มันก็โอเคแม่นบ่พี่น้อง เหลือแค่ตรงนี้ เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วเด้ ที่เราสระกันเมื่อคืนนี้ เบิ่งกระติกนงกระติกน้ำก็ยังบ่ได้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ย นี่คือบ่าวเอื้อสระเมื่อคืนพี่น้อง เห็นบ่ สระผู้เดียวเมื่อคืนนี่จนสี่ทุ่มปลายนะพี่น้อง อันนี้ทางด้านนี้ยังไม่ได้สระให้ค่อยเลย เนี่ย สวนผัก พู้เศษไม้เศษตอกก็ยังเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยว่าไรใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ย ตื่นมาสวยมื้อนี้สิขออนุญาตไปนึ่งข้าวก่อนพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าเดี๋ยวสิให้บ่าวจิ๋วมาเฮ็ดหัวซอยเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่ พอถมแล้วมันก็ตึบดีนะพี่น้องเนาะ มันก็โอเคอ่ะ มันก็ได้เรื่องดีอ่ะ <laughs> เหลือแค่ตรงนี้เนาะ มื้อนี้ก็บ่าวเอื้อก็น่าสิทำตอนเย็นเนาะพี่น้องว่าเพราะว่ามื้อนี้น่ะสิเฮ็ดหัวซะก่อน เพราะหัวพัง หานึ่งข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย เงียงเหล็กซิวอยู่ นึ่งข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย ข้าวกับมื้อหนึ่งมื้อบ่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า อ่า มื้อนี้เนี่ยเฮามีเวียกเบิดมื้อเนาะ อยู่ในเรือนในซานนี่มื้อก็เลยนึ่ง ถ้าบางมื้อก็หุงเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้น่ะบ่าวจิ๋วเพิ่นสิออกมา มาเฮ็ดหัวซอยบ่าวเอื้อนะครับเด้อ เพราะว่าบ่าวเอื้อทำคนเดียวไม่ไหวหรอกเนาะ เพราะการทำ เพราะการเฮ็ดหัวเนี่ยมันต้องได้ดึงลวดหนาม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหาตัวช่วยนะฮะทุกคน สระเมื่อคืนนี่ก็ป้าโถ เมื่อยเด้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่เมื่อยเด้อเฮ็ดอันนี้ คือใส่แฮงอย่างขนาด ปวดหลังแล้วก็ปวดตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไร ตรงตรงเส้นตรงนี้ เนี่ยเส้นตรงนี้ แล้วก็มาปวดตรงนี้ น่าจะ น่าจะกล้ามมั้ง กล้ามเนื้อเนาะ กล้ามเนื้อตรงอกนี่ก็ก็เกร็งไงช่วงจังหวะที่ อ่าเฮาอันสระใหม่สระขี้ดิน ก็เลย ปวดนิดนึง แต่ก็เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่านานๆทีเราทำทีนึงไง มันก็ปวด ดังถ่านด้วยครับเด้อบ่ได้ดังพื้นที่บ้านบ่าวน้ำ บ้านบ่าวน้ำก็ ดังพื้นนี่เด้ เพราะว่า ดังพื้นแล้วบัดทีนี้บ่เอื้อซื้อถ่านไว้ให้หาสอบ ซุเพิ่นก็ดังถ่านกัน <laughs> ซุเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะพอดีแล้วเพิ่นลงมาอยู่พี่สิ สิชวนเพิ่นไปเฮ็ดถ่านนำเอื้อย เออ ถ้ามีเวลานะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปดูว่า เราทำถ่านอะไรยังไง คือนางยังไม่รู้ไงว่านางจะต้อง ทำถ่านยังไง นางไม่เป็น นางบอก ไม่เป็นก็จะสอนให้นะฮะ สอนทำถ่านเลยนะฮะ นางไม่เป็นเดี๋ยวเอื้อสอนเองนะครับ ถ้ามีเวลาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะทำท่าอีกแล้ว พี่คิวพี่คิวยังบอกมีแต่ท่าท่าท่าทำไมไม่ทำสักที เออ มีแต่ท่า ไม่ทำสักที โอ้ย มันบ่ได้ทำจักเทื่อนี่แหละครับ พี่คิวเอ้ย ไม่ ดอกก็ยังบ่ได้ไปหาอยู่ เงินเดือนออกแล้วพี่น้อง เงินเดือนออกแล้วก็ดูก่อนเนาะว่าจะเหลือสักกี่บาท อะไรอะไรยังไงพอดีว่าบ่เอื้อก็อยากสิไปถมดินเจ้าของ รถละหกร้อยพี่น้อง ไปถมดินเจ้าของจัก สี่ห้ารถ เท่าไหร่ล่ะ แปดรถนั่น สี่พัน สี่พันกับแปดร้อยใช่ปะ แปดรถนะ เมื่อวานนี่บ่เอื้อบ่เอาบ่ฮอดสิบซ้ำพี่น้อง มันบ่มีบ่อนใส่ มันเต็ม เลยพอก่อน ได้แค่แปดรถ ของอ้ายเมื่อวานนี่แปดรถ <coughs> บอกว่าพอก่อน หนึ่งประหยัดเงินด้วยพี่น้อง สองกับ อันเนี่ย มันเต็มแล้ว โอ้โห ใครสับมะม่วงวะเนี่ย สับมะม่วงไม่ล้าง ทำไมออยไฟหน่อย มื้อนี้สวยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ตื่นสวยจ้า ตื่นมา เจ็ดโมงแล้ว ตะเว็นขึ้นแล้ว แต่มันสิเป็นมืดๆครึมๆเนาะ ฝนสิตกหรืออย่างไร อยากไปหาก้นกบก็ยังบ่มีเวลาไป เสิร์ฟข้าวกันพี่น้อง นึ่งข้าวก่อนนะฮะ มาเดี๋ยวเสิร์ฟข้าวก่อนพี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บ นึ่งข้าวเพื่อบอจิ๋วได้นี่ เพราะว่าบอจิ๋วสิมานะฮะ บ่แม่นมาแล้ว <laughs> มันตื่นสวย เธอก็สิบ่มาเช้าดอกว่า ก็น่าจะประมาณแปดเก้าโมง ข้าวนี่ก็เป็นข้าวอัน เหนียวที่หอมหอมเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวที่หอมมากเวลาหนึ่งเนี่ย แล้วก็หอมนิ่มข้าวดีด้วย อื้อ มันยากอันนี้นะ มันพอดีจังหวะ แบบคันที่ อันนี้ก็คือสูง คันอันที่หนึ่งก็คือต่ำหั้นนะ ก็เลย ยากนิดนึง มีเงินทุบเถอะวะ เธอสิทุบเฮ็ดหยัง เจ้าของบ้านบอกว่า เนี่ย มันสูงเกินไป เวลาเราล้างอ่ะ มัน มันโยกเข้าไปล้างยาก เมื่อวานนี้เฮ็ดสั้นพี่น้อง เห็นบ่ นี่คือทำไม อันเนี้ยที่บ่าวเอื้อเฮ็ดเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ เพราะว่าไม้เศษ ไม้เศษจากตัด อ่า ขาวตัดขี้งัวเฮือนนะพี่น้อง มันเหลือ บ่าวเอื้อก็เลยให้เขาเจ้าผ่าให้เนาะ ผ่าประมาณสี่ซีกเนาะพี่น้อง เพราะว่าตัวนี้บ่ต้องใช้ใหญ่ก็ได้ไง ผ่าได้ประมาณสี่ซีก แล้วตัวนี้บ่เอาแบบใหญ่เลย เป็นเสาใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่าวเอื้อก็เลยมาแต่งมาตัด แล้วก็ อ่า มาตอกตะปู เพื่อที่จะเอาไม้ฝาเชื้อราใส่เนาะพี่น้อง อย่างที่ทุกคนเห็นว่า อันนี้คือเป็นไม้แป้นฝาเชื้อราเนาะ ที่บ่าวเอื้อตอกใส่เมื่อวานนี้ กะหลายคนเพิ่นก็ว่าคือบ่เฮ็ดยาวๆเนาะ บ่าวเอื้ออยากเฮ็ดยาวอยู่พี่น้อง แต่ว่าไม้เศษที่เฮาอั่นเหลือเนี่ย มันได้แค่นี้ เออ ก็เลยอั่นเฮ็ดออกมาได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไม้มันบ่ยาวเด้ แล้วก็แผ่นอันนี้ก็มีแค่นี้ คือเศษที่เขาเจ้าตัดออกจากตัวบ้าน ก็เลยเอามาแต่งเอาได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พอบ่ได้ซื้อเขาเจ้า ถ้าซื้อชั้นเขาเจ้านี่ก็ห่วย นี่ก็หลายร้อยเติบเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นไม้เศษที่เราบ่ได้เอาไปใส่อย่างอื่นเนาะ ก็เลยเอามาดัดแปลงมาเฮ็ดชั้นวาง เอ่อ เครื่องปรุงอาหารเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ได้โอเคอยู่นะ ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเอื้อจะทำกับข้าวพี่น้องมื้อนี้กินข้าวเช้าซะก่อนจั่งสิได้บุกงานเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดฮั้วก่อนละกัน เพราะว่าฮั้วนี่ย้านงัวเข้าเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องบุกเบิกเฮ็ดฮั้วก่อน เดี๋ยวข้างผัดข้าวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวกินคงกินข้าวแล้วสิไปหาลุยทำรั้วต่อ ระหว่างที่ระหว่างที่รออั่นข้าวสุกนี่ก็บ่าวเอื้อก็สิออกไปเบิ่งทางด้านนอกพี่น้อง อันใดที่ขุดหลุมได้ก็สิขุดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวส่วยข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวยข้าว กินข้าวไข่เจียวนะคะวันนี้ กินข้าวเหนียวกับไข่เจียว ไข่ทอด เพราะว่าเราไม่มีอะไรกิน เราไม่มีตู้เย็นด้วย ซื้ออิหยังมาไว้กับบ่ยังฮะ เน่าหมด เพราะเราไม่มีตู้แช่ หอมดิครับหอมตวดๆ ข้าวไหม้ได้นี่พี่น้อง โอ้ย บ้าเต็มติ๊บเด้อมื้อนี้เด้อ นึ่งข้าวเต็มติ๊บจ้ะ ทำไข่เจียวนะคะทุกคน ข้าวไข่เจียว <coughs> นะฮะ ทอดไข่ก่อนนะทุกคน หนึ่งฟอง ไม่ใช่ โดบด้วยไข่นะคะวันนี้ สามลูกแหละ <laughs> กินสามลูกพอ ผักเพิกก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ย ผักก็ยังไม่เกิด เราปรุงตามใจชอบนะ อยากอะไรก็ใส่ลงไป ผงชูรส รสดี อืม ไข่แตกนะ เปรียกไข่ แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ <coughs> เดี๋ยวดูก่อนว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง กระเทียมมะเขือเทศพริก โอ้ยพริกก็เริ่มอันนี้แล้วพี่น้องเอ้ย พริกก็เริ่มเน่าแล้วนะฮะ เอ้ย เห็นไหมแตกอะไรมาใส่ค่อยขนาดนี้ อืม จูดให้มันแตะเจ้าของบัดนี้ ใช้น้ำมันนะฮะ ใส่เยอะ ใส่แค่นี้ ทัพพีอยู่ไหน หม้อร้อนหรือยัง นี่คือเปลือกไข่กระเด็นลงมานะฮะ นี่ก็ว่าสิเอากระเทียมใส่ เดี๋ยวหามีด กระเทียมก็ผ่าใส่เลยนะฮะ อะไรแมงวัน มาจากไหน ว้าว ฟูดีจังเลยอ่ะ ไข่เจียวฟูดีจังเลย กินไข่กินปลากระป๋องไปนี่แล้วพี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะกินอะไรเนาะ บ่ได้สั่งไข่สาวันพี่น้อง สาวันเพิ่นมีไข่นะฮะ หรือว่าไข่บะหมี่นั่นแหละให้สาวันมาส่ง ฮะ อานักสีมาเนาะ วันที่หนึ่งนะคะทุกคน บ่าวเอื้อมีนัดกับเพื่อนๆ พอดีบ่าวเอื้อจะทำขนมจีนเนาะ แต่ก็สิเฮ็ดบ่หลายดอกเนาะ <coughs> เพราะว่าต้นทุนเราไม่เยอะเนาะ เราก็จะทำเอา สักสิบโลนี่แหละ ประมาณนั้น แล้วก็ไก่สักตัวหนึ่งแค่นั้นพอ เพราะต้นทุนเราบ่มี เราก็เลยสิได้เฮ็ดแค่ เล็กๆน้อยๆพี่น้องพอได้กิน พอหมู่คู่มาเนาะ แล้วก็อ้ายเอื้อน้องแหละพี่น้อง มากินข้าวที่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ย แบบ เปลี่ยนบรรยากาศสร้างสรรค์นิดนึง เพราะว่าตั้งแต่เนาะ อ่า เงินเดือนบ่าวเอื้อออกก็บ่ทันได้เลี้ยงตุ้ยๆยังบ่ได้เลี้ยงเจ๊สี เออ บ่าวเอื้อก็เลยสิขออนุญาตเฮ็ดข้าวปุ้นแล้วก็เลี้ยงเพื่อนๆไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากันเด้อครับเด้อ บ่าวเอื้ออาจสิบ่มี อ่า ค่าน้ำมันน้ำมันรถให้นาง แต่ว่าบ่าวเอื้อก็สิเลี้ยงเป็น กับข้าวไปแล้วก็หรือว่าจั่งใดก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ว่ากันเนาะ ตอนนี้ไข่ก็จะไหม้แล้วนะ เอาใหม่ๆนะฮะ โอ้ย โนราทอดไข่ใหม่ <laughs> ใหม่แท้ อันนี้มันคืออะไรแท้ล่ะ เดี๋ยววางไว้เย็นก่อนเนาะ ใหม่อะไรนะพี่น้อง ใหม่บ่ <laughs> มาพี่น้องเดี๋ยวมาหากินข้าวนำกันเนาะ มาพี่น้องกินข้าวนำกันบสุกุสุคนทอดไข่ก็จะไหม้ๆนิดนึงนะฮะ กินข้าวเช้าได้พี่น้องนะ เติมพลังก่อน ค่อยทำงานเนาะ อันนี้ก็เจียวเรานะฮะ วันนี้ก็กินไข่เจียวไปนะฮะ อืม ตอนเที่ยงนั่นสิไปอันเบิ่งปลาพี่น้อง ว่าสิเอาปลามาจ้ำกิน คันบ่ได้ก็สิลอง คันมันบ่หนาวนะ หรือว่าคันบ่าวจิ๋วสิตึก ก็สิให้บ่าวจิ๋วลงไปตึกในหนอง ซั้นก็สิแล่นไปซื้อเอาอยู่บ้านเจซีเนาะ เอาปลานิลนั่นมาจ้ำ เพราะว่ามื้อนี้นะให้บ่าวจิ๋วมาเฮ็ดหัวซอยพี่น้อง แล้วก็ซอยสะดินนำข้างเรือนข้างซานนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดผู้เดียวมันก็บ่ไหวเนาะ อย่างเช่นเฮ็ดหัวนี่มันต้องมีสองคนอยู่แล้ว เพราะอีกคนนึงจะต้องได้ดึงอ่าลวดหนาม อืม เฝ้ากินข้าวก่อนพี่น้อง ให้ไปรับบ่าวจิ๋ว บ่าวจิ๋วบ่มีรถ กินข้าวแซ่บเลยพี่น้อง ตอนเช้า พอมื้อคืนบ่ได้กินข้าว กินข้าวต้มมัด กินข้าวต้มมัดประมาณมัดหนึ่งแหละ ก็บ่ได้กินเลยบัดนี้ ก็สะดิน แล้วก็อาบน้ำนอน โอ้ย นอนเมื่อคืนนี่นอนคักนอนแหน่เลยพี่น้อง โอเคพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวเอื้อสิขอเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้อง ก็มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดฮั้วแหละพี่น้องเอ้ย จั่ง <coughs> อยู่บ้านเบิดมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้ไปหาเพื่อนๆ อยู่เฮือนอยู่ซานมื้อนี้ เอาเป็นว่าบ่าวเอื้อสิขอเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้ก่อนละกัน เบิดสู่ผู้สู่คนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะ ขอบคุณทุกกำลังกำลังใจที่ อ่า ให้บ่าวน้ำและก็บ่าวเอื้อเนาะ มาโดยตลอด กะเฮาก็พยายามจะทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อเด้อครับเด้อ เพื่อสิ อ่า เขาเรียกว่าอิหยัง อย่ากดข้ามโฆษณาบ่าวเอื้อเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าพอได้เก็บเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานกับบ่าวน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้ว เบิดสู่ผู้สู่คนไปแล้วเด้อ สบายดี